ครับไปที่ความเคลื่อนไหวนะครับของการแข่งขันฟุตบอล GSB Bangkok ครับ
ใช่ครับผม
นะครับก็คือเป็นรายการเตรียมความพร้อมให้กับ U19 เราก่อนไปชิงแชมป์เอเชียนั่นเอง
ครับผมวันนี้ก็มีตัวแทนจากไทยนะฮะแล้วก็คู่แข่งไทยในเกมแรกที่จะเตะในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับก็คือจอร์แดนนั่นเองนะฮะของไทยก็มีโค้ชหละนะฮะอิสระศรีทะโลนะฮะโค้ชหละบอกว่า
ครับ
รายการนี้ก็เป็นการแข่งขันที่ดีนะครับเพราะว่าเจอแต่ละทีมแข็งแกร่งมากๆนะฮะที่เราเชิญมานะครับก็ถือเป็นการพัฒนาผู้เล่นแล้วก็เกมรับเกมรุกไปในตัวด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ขณะที่ทางด้านอามัดอับเดลอัลกอเดนะฮะกุนซือใหญ่ของฝั่งจอร์แดน U19 บอกว่าพร้อมแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ต้องใช้รายการนี้เตรียมความพร้อมสำหรับลูกทีมอย่างมากที่สุดด้วยนะฮะ
นะฮะก็พูดถึง ทีมอย่าง จอร์แดนนะ
ครับ
ก็น่าสนใจเพราะว่าเขาก็เป็นทีมจากอาหรับแล้วก็เตรียมทีมมายาวนาน
อืม ใช่ครับผม
นะครับหวังเหมือนกันนะครับกับในการเป็นตัวแทนของเอเชีย ไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลก
ครับผม
นะครับก็สี่เศร้านะครับวันนี้คือรายการสี่เศร้า
ครับ
นะครับนอกจากที่เราจะเจอกับจอร์แดนแล้วนะ
ครับ
เราจะต้องมีเจอกับ UAE
อืม
แล้วก็เจอกับจีน
ครับผม
นะครับเจอกันทุกทีมเลยแล้วก็เรียกว่ามีการถ่ายทอดสดให้ติดตามด้วยทาง True Vision
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักเตะ
ใช่ฮะ
U19 เราอาจจะแข่งตรงกับวันที่ไทยลีกเตะหน่อยนิดนึง
ใช่ครับ
นะแต่ว่าก็ไปดูกันได้ นะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับที่สนามสุวัชลาไสย
ครับผม
ครับ